เราเดินอยู่ริมตรงนี่ในบ่าวนี่ตื้อก้งและที่มันปั๊มปลาได้สักกี่ตัวตามมาได้เต้โอ้ปลาฉลาดก็มีปลาฉลาด สองตัว โอ้โห ลูกซิวนั่นแน่นลูกซิวลูกหม้อลูกเด้ ลูกสามตัวลูกปลาฉลาดนะนี่ก็ฉลาด นี่ก็ฉลาด
ปีนี้นะนะ ไอ้บอกให้กลับถึงตุ้มได้ทันที
ทุ่มได้ทันทีประมาณคนนึงทุ่มได้ทันทีนะ
เออ
แน่จริง
เอ้ยลุงไม่ได้
อ่าโจนนี่ได้แกงจ้อม กับลูกเข้ากัน อ่าตุ้ยปลาลาดนี่ได้โจดกับกี้มินกี้เกลืออ่าตุ้ย
หินเปตุ้มไม่ติดต่อเลย
ไม่ปักแรงไล่คำว่านิ่งนั่งอย่างแรง เตรียมการที่จะปั๊ม เออคนกินมั่งนกย่างกินมาพ่อเลย วันนี้ให้คนกินดี ไม่ใช่ลึกแต่ไหน บรรยากาศริมตองวันเตียงเตียงร้อนเลยว่างนี่ร้อนตกก็พอใจ เสร็จแล้วก็รือห้าบงล่าเออไม่ใจห้าอูน้ำไม่ใจอูเลื่อมมึงห้าประจรแหละ ดังมันรถเก็บก้าวมันโก้งปั๊มน้ำมัน เรียกว่าเราตามมันมาเลยว่ามันนี่ได้ปลาไม้แต่ว่าเครื่องมันตายแล้วเป็ดสองคนกับ กับลำลำจนกำต้องรับรื่น ถึงการเห็นแกจับพิษทีนี้น้ำก็ไม่ตัดแห้งตีตอนแกจับแต่ว่าผมลบตอนนี้ก็ไม่ได้เล่ตอนจับที่ได้ปลาเยอะๆว่าเราต้องลบรื่น ก็เสียดายไม่ได้ท้ายตอนเขาจับปลาเยอะๆแต่เล่ตอนนี้มันดินอยู่ในกลักเราว่าเกลืองมัน จะไม่หรือจะปากตายเปื่อเราก็เลยลบรื่นก่อน อย่าเตี้ยงกันได้เอิ้นไม่รู้แต่ว่าพ้นงานรัดกุมอืมเกลืองตายได้ตั้งยี่สิบรอบ
หินเปตุ้มไม่ติดต่อเลย
นิ่งนั่ง
หินเป
เหนื่อยแต่ว่านิ่งนั่ง
โอ้มันปัก
อ่ะต้อย
นุ่นเนี่ยนะ
อืม
ปักโถก็ต่ำนุ่นนะ